สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งนางรำจ้ะ เพิ่นรำอันสิไว้ เพิ่นซ้อมรำไว้ท่าอันแห่งานกฐินมื้ออื่นว่าซั่นว่า อันนี้เพิ่นสิรำแบบเป็นสองแบบเด้อจ้ะพี่น้อง แบบหนึ่งก็คือเล่นย้อนยุคยามมื้อคืน แต่ว่าเพลงที่ซ้อมอยู่ตอนนี้ก็คือ เป็นเพลงสิแห่องค์กฐิน จากบ้านเจ้าภาพมาวัดว่าซั่นจ้ะ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อใช้ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อที่เพิ่นแห่แล้วจ้ะ เพิ่นก็พากันเตรียมความพร้อมมา 2 อาทิตย์แล้วล่ะมั้ง 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วล่ะ พอดีปีนี้ปกติหมู่บ้านแหววนี่เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะจ๊ะ ส่วนมากกะกฐินก็สิบ่ค่อยมีเจ้าภาพ ก็สิเป็นกฐินสามัคคีซะส่วนใหญ่เนาะ พอดีปีนี้มีเจ้าภาพ เจ้าภาพก็เป็นเจ้าภาพในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพกฐิน เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่ ไทบ้านก็เลยสิพากันฟ้อนฉลอง ฟ้อนแห่ว่าซั่นเถอะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ก็เบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย ย้อนแสงน้อยหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ไมค์ย้อนแสงน้อยหนึ่ง
เนี่ย ท่านี่ท่าใดพี่ หลักท่าที่แรก ค่อยเฮาค่อยๆ ขึ้นมา เริ่มต้นใหม่เลย ตั้งแต่ละโทรศัพท์เลยดังเงี้ย อัดไว้นะ แล้วอัดไว้นะ ท่านไปอยู่ น้องลงมาก่อน วันนี้ตอนไหนเนี่ย สองเที่ยแล้วพอไหว ขบวนขึ้น ว่านี่เขาบ่ายอยู่ได้นี่ เอามาก่อน
บ่นับบ่นับ1 2 3ถึง8แล้วเจ้าเปลี่ยนท่าบ่
กำลังลองอยู่กำลังลองอยู่หลายปีหรอก10 กว่าปีหรอก
สวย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 
ลงเอาเด้ตายมาดิ เออหยิบขึ้น เอาขึ้นได้ป่ะเนี่ย ตั้งจานแม่ นั่นเลยเด้ของเลยแม่นั่นแล้ว ลง นั่นแล้วคือเอาลงแล้ว ลงข้างบนแล้ว แม่ นั่นแล้วคือเอาลงแล้ว
เบิ่งวิธีถกขาก่อนก้าวขาคันก้าวขาถึกเดี๋ยวมือมันก็ไปง่าย คันเฮาก้าวขาบ่ถึกมันก็ไปยาก
เรามันก็จะตายแล้ว เราเฮ็ดเบิ่งดูนะ เฮ็ดสอนมันดูเด้อ บิดสะโพกน้อยๆอาจารย์ศึกษาแล้วบอก แข้งหัวมาโยกขึ้น เยืดลง
อำก้าวขาไว้ไปละ อำฝึกก้าวขานำใหญ่เพิ่นก่อน เออฝึกก้าวขาก่อนให้อำอ่ะก้าวขาบ่ทันได้ถือ
อันนี้ นางอำเพิ่นเริ่มแรก เพลงนี้ชุดนี้ล่ารางวัลแล้วน่ะ เดี๋ยวแม่เด้อเราไปจังไดบัด โอนมาบัดนี้ อารมณ์หน้าอารมณ์ไปบัดนี้เออแม่แล้วบัดนี้นะ อารมณ์ไป แข้งหัวไป เออเกิดขึ้น เออถึงแล้วบัดนี้ลงมาบัดนี้ ลงแม่นบ่บัดนี้ เออ ไหวไหว ไปทางไหนไปทางไหนอีก เออถึงแล้วบัดนี้ถึงแล้ว อาจารย์นี่คืออารมณ์เนี่ยจำได้เลย
ข้างหลังคนไปก็เปลี่ยน
ลงมาทางไหนลง
พาไปข้างหน้า
ข้าง เออ แม่นแล้วนะ
แล้วผู้หนึ่งจื่อได้กับผู้หนึ่งจื่อได้ตั๊ว ต้องหลายผู้หลายบาท เขาจื่อได้
ไปข้างหลังนี่ก็จัง
อันนี้กอดหมอนข้างผู้ใดจื่อได้บ่
เอาหมอนข้างนำแน่นอนพ่อนะ กอดหมอนข้างงานขี่บ่ได้ว่าไปเฮ็ดนำเพิ่นทีแรก
แต่ว่าอัน
บัดนี้เฮ็ดได้
ใจลืมน่ะ
แต่บ่ย้อนนำ
อันกอดหมอนข้างบ่ได้ล่าแล้ว
มีจักเพลง ซ้อมจักเพลงนี่ อันนี้แห่ตินี่
อ๋อ อันนี้ไว้ฟังเถอะ
เอาแล้วอันใดติ
หลังตั้งความหลัง
โอ้
อันนี้เพลงเห็ดกินหมา หมาหมาหมา เพลงเห็ด
เอานครพนม
อันแห่ได้ซั่น อันไหนสิเต้นแห่
มันสิค่ำ มันสิค่ำ
เดี๋ยวไปมา
4 โมงแล้วนี่น่ะ
เออ ซ้อมก่อน ยายดีแล้วมันได้น้ำหมู่ ได้ดีแล้วมันได้น้ำหมู่
เดี๋ยวนี้ต้องเก่งเลยไทย
โอ้ย มันบ่ได้ดอกบักที่สวยนั่นน่ะ
เอามาเต้นนำกันเนี่ย
มันได้หลายๆคน
มาโลดเดียวกัน
มันสิได้ฮู้อึ้งตึงว่าติ ที่จริงพวกมีชุดมีหยังก็ได้สิเข้าไปฟ้อนไปแห่นำเพิ่น มันบ่เป็นหยังดอก
กันก็ได้เบิ่งบ่ มันสิเป็นหยังอยู่เนี่ย ไปเลย เข้าไปเฮ็ดนำกันไปเลย
ยากหลาย
เต้นไปเต้นมาส่งไปเนี่ย เต้นก่อนส่งไป
อันนี้เพลงที่สองที่บัดนี้มีสามเพลง เพลงโชว์มีสามเพลง โอ้ยย้อนแสงหน่อยนึงแล้วพี่น้องเสียดายเด้ว่า
จากท้องนาเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ มีเจ้านายจ่ายเงินเพื่อแลกกับงาน ความจนลิขิต ชีวิตชาวลูกอีสานเวลาที่คิดฮอดบ้านได้แต่มองผ่านป้ายโฆษณาได้แต่มองผ่านป้ายโฆษณา
ไหมทำไมไม่มาโน่นล่ะลูกไหนจะมา
เลี้ยวเบิ่งฟ้าเห็นเมฆกำลังอุ้มฝน
ซ้อมรำ ฮะ
น้ำตาร่วงหล่นคือฝนที่หล่นจากฟ้า ที่ละเห็นหน้าแม่พ่อคิดพ่อปูหอยปูปลาผักกะแยงกะแทกกะตอนยอดยาคือสิทามือน้อยผู้สาวคือสิทาละมือน้อยผู้สาว ฟ้าห้องโยนเสียงยนย้อนอยู่หน้าบ้านเฮา ได้ละยินฟ้าห้องโยนเสียงยนย้อนอยู่หน้าบ้านเฮาเพื่อนหอดเจ้าเด้แม่พออยู่จังไรน้อสองเขา เวลาก่อนเมฆตั้งเข้า ฟ้าฝนละมาเลือดคือเข้าขึ้นหอดลูกสาวคนนี้บ่นอขึ้นหอดลูกสาวคนนี้บ่นอ ค่าแรงถูกหยอดกระปุกทุกวันสิ้นเดือนฟ้าร้องเตือนแววมาถึงกอดพ่อมอง
ไปแม่ก็บ่ไปซ้อมน้ำเพิ่น
ฟ้า โยนโยน
เฮ็ดบ่เป็นวะ
ถามว่าพ่อมีเงินบอก
มันอยู่ในกล่องงามแล้ว
ค่าแรงแม่พอล่วมองแม่ก็พอรอทานอยู่
แต่ว่ามันอยากย้อนแสงหน่อยนึง
แม่ก็พอรอทานอยู่เด้
จริงๆเขาต้องไปตั้งกล้องทั้งพุ่น
อ ฟ้าห้องโยนเสียงยนย้อนอยู่หน้าบ้าน
กำลัง
ได้ยินฟ้าฮ้อง เสียงยนต์อยู่ทางบ้านเฮา
อะไร อะไร เป็นอะไรกันลูก
เวลาก่อนเหตุการณ์เข้า ฟ้าฝนละมาเลือดเลือดเข้า คึดฮอดลูกสาวคนนี้บ่น้อ คึดฮอดลูกสาวคนนี้บ่น้อ
อย่างล่ะ ไข่งอก
โอ้ อันนี้แฮงย้อนคัก
แววมาทุกก่อน
จ้า อันนี้สรุปแล้วมาหยังก่อนนี่ โอ้
แม่กับพ่อรอท่าอยู่เด้อ
อะไร อะไร
อะไรอ่ะ คิดไปเฮ็ดขึ้นไปหมด
ให้นั่งนี่ บัดนี้ให้นั่งนี่ ปวดขาหลาย
เอาอย่าลืมอ่านลองอีกต้องแบบจอยแล้วก็กอดหมอนข้างไว้เนาะ บ่ได้ข้าง กอดข้าง บ่ได้ข้าง
ก่อนเที่ยวแล้วก็ขึ้นไปที่เท่านั้นแหละ
ถ้าไปฟ้อนกัน เติมฮักเติมแฮงผ่าน
ฟ้อนแข่งผ่าน ไปแข่งแล้วเขาบ่ผ่าน ผ่านบ่ได้ผ่าน
ว่าไปโชว์
มันหนาว เขาเลยบ่ได้เอาไปเลย
แม่หยังยายนั่นเมื่อยติบัดนี้ ฮะ เจ้าเป็นหยัง
ปวดขา
โอ้ย
เก่งแล้ว
โอ้
สาวเข็นฝ้าย สาวเข็นฝ้าย ต้องให้ลอยแพ้การ สาวเข็นฝ้ายก็ต้องให้ลอยแพ้การ แล้วต้องลูกเข้าบ้านคอยอ้ายคอยมา คันอ้ายกล้าละมาแวมาหา คันอ้ายกล้าละมาแวมาหา พาแพรวาที่งามใส่มือฝากตอน ฝากตอน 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 สูงเกินทนละทกขะดนเบิ่งเบิ่ง สูงเกินทนละทกขะดนเบิ่งเบิ่ง เจ้าผู้สูงเกินทนละเกินอ้ายแต่ไกล เข้ามาใกล้แล้วมีไปตามสร้าง หาผู้ชายได้สร้างโตอ้ายไม่มา แล้วอย่าซา อย่าซาเปล่าแม่คนงามนี้
เปิดเพลงขึ้นก็เต้น
วันนี้ วันนี้ วันนี้
แต่มันมีอยู่ในโทรศัพท์อยู่ มีอยู่ในโทรศัพท์อยู่ เต้นอยู่เฮียน
แฟนแล้วหรือยังแฟนเก่า
ไป
แฟนแล้วหรือยังแฟนเก่า เป็นคนสาวจริงแท้ทำใด ยับเข้าใจ
หนูอย่าเข้าไปสิลูก คนใหญ่เขาฟ้อนรำอยู่ มันจะโดน ไปเล่นกับเพื่อนไปเร็วๆ ไปเร็ว ย่าไม่ได้ดูหนูวิ่งไปวิ่งมา โอ้ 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 อันนี้เล่นไม่ได้ลูก อันนี้เล่นไม่ได้ อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่
งามใส่มือฝากตอน
ฝากตอน แค่ข้างเนี่ย เขาเปิดบอกเขาเห็นแล้วเนี่ย
ขึ้นไปทั้งนี้แล้วเอาไปมือขางาม
สูงเกินคนละเบิ่งเบิ่งสูงเกินคนละเบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าผู้สูงเกินคนละเกินอายไปไกล เข้ามาใกล้แล้วมีไปตามทางหาโอกาสได้สร้างตัวอายไม่มา แล้วอย่าซา อย่าซาเป่าแม่
งาม งามแล้ว สวย สวย ใส่ชุดเขาให้งาม
แฟนแล้วหรือยังแฟนเป่า เสียคนสาวเว้าจริงแท้ทำใด ยับเข้าใกล้ เข้าใกล้แล้วหอมกายคนคนสูงที่กายน้ำใจบนอยู่เสริม อยากเติมเพิ่มเริ่มต่อยาวไป บอกออกมาในใจแม่นอีหลีนะเด้ออ้ายเด้ออ้ายผู้เด้ออ้ายเด้ออ้ายผู้เด้ออ้าย สาวเข็นฝ้าย สาวเข็นฝ้ายตำให้ลอยแพการ สาวเข็นฝ้ายก็ตำให้ลอยแพการ ละตำหูเข้าบ้านละคอยอ้ายไม่มา คันอ้ายกล้าละมาแวมาหา คันอ้ายกล้าละมาแวมาหา พาแพวาดงามใส่มือฝากตอน ฝากตอน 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 ฝากตอน